โอเค ทีนี้กลับมาเรื่องของเว็บบิตที่ถูกจับ ถูกรวบถูกปิดเว็บเนี่ยก็คือทั้ง Siambit ดอท ซี โอ แล้วก็ทั้ง ที ที ทอร์เรนต์ ดอท คอม จริงๆในไทยมีอีกหลายเจ้า ไม่ใช่แค่นี้อาจจะมีประมาณอีก สองสาม เจ้า แต่ที่ สองสาม เจ้านั้นยังไม่ได้โดนเล่นไม่ได้โดนจับ เพราะว่ายังใหญ่ไม่มากพอ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีการพัฒนามาก อาจจะมีการเข้าไปดูแล้วไม่ได้ละเมิดมาก นิดหน่อย ไม่ได้เสียหายเยอะก็เลยไม่ได้จริงจัง หรืออาจจะไม่รู้ที่อยู่ หรืออาจจะกำลังสืบอยู่ เดี๋ยวจะโดนตามมาก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่หลายเว็บไม่โดนหรือแม้กระทั่ง Siambit เนี่ยถึงอยู่รอดมาได้ สิบเก้า ปีที่ผ่านมานี้เพราะอะไร หลักๆผมก็มองว่าเพราะเขาป้องกันตัวเองมาดีระดับหนึ่งแล้ว อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปใช่ไหมผมไม่สามารถสมัครได้ ผมต้องยืมบัญชีเพื่อนมาใช้เนี่ยแหละ นี่คือเหตุผลและกลเม็ดแรก ก็คือว่าใครที่จะเข้าไปนั้นเนี่ยสมัครใหม่ไม่ได้ จนกว่าคุณจะต้องมีคนในแนะนำ ก็คือผมอาจจะใช้บัญชีเพื่อนแนะนำผมก็ได้ ผมเอาโค้ดจากรหัสแนะนำของเพื่อนผมมากรอกแล้วก็สมัครสมาชิกทำได้ แปลว่าต้องมีคนในแนะนำ ปัญหาอีกจุดหนึ่งก็คือว่าคนในแนะนำแนะนำได้จำกัดนะ คนในคนนึงอาจจะแนะนำได้แค่ สองถึงสาม คน คุณแนะนำมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้าอยากให้มากกว่านี้ได้คุณต้องเติมเงินเติมเข้าไปก็แนะนำเพิ่มได้อาจจะเป็นสิบคน อะไรแบบนั้น นี่ยกตัวอย่างนะหนึ่งคนอาจจะได้ สองสาม หรือบางเว็บหนึ่งคนได้เป็นสิบก็ได้เนี่ยแหละทำให้สามารถป้องกันคนนอกเข้าไปได้แบบอาจจะเป็นตำรวจอาจจะเป็นหน่วยข่าวกรอง อาจจะเป็นแบบค่ายหนังเข้าไปสืบเขาเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องสมัครสมาชิกที่ต้องมีคนในแนะนำแต่ก็ใช่ว่าเขาจะเคร่งแบบนี้เสมอ อาจจะเป็นช่วงที่เขาขาดสภาพคล่อง เงินทุนเหลือน้อย อาจจะต้องการเงินมาก ช่วงที่แบบขัดสนเงินทอง ขาดสภาพคล่องอะไรแบบนั้น เขาก็จะเปิดให้สมัครได้ ทุกคนสามารถสมัครได้ ในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ค่อยปิด แต่ในมุมนึงเนี่ยผมก็มองว่าเขาน่าจะต้องมีสายข่าวนั่นแหละ ก่อนที่เขาจะเปิดให้ทุกคนสามารถสมัครได้ในช่วงนั้น เขาก็ต้องมีสายข่าวภายใน สายข่าวที่รู้ว่าช่วงนี้เนี่ยตำรวจจริงจังแค่ไหน ช่วงนี้พวกบุกจับลิขสิทธิ์เนี่ยโหดไหม ถ้าไม่โหดก็เปิดไง นะเปิดไปช่วงนึงสักเดือนสองเดือนแล้วก็ปิด ให้คนข้างนอกไม่สามารถเข้าได้อีกก็เพื่อจะได้รับสมาชิกเข้าเพิ่ม เพราะว่าคนในอาจจะไม่อยากแนะนำต่อ หรือไม่มีใครอยากจะใช้ต่อ แต่มีคนนอกอีกมากมายที่ไม่ได้รู้จักคนในอยากเข้า อะไรแบบนั้นก็จะสมัครได้ แล้วก็ค่อยปิด เนี่ยแหละคือวิธีการเพราะว่ารายได้เขามหาศาลนะ ถ้าดูจากที่ข้อมูลที่สำนักข่าวเขาเผยแพร่มา รายได้ต่อหนึ่งเดือน หนึ่งจุดห้า ล้าน เดือนนึงเนี่ย อันนี้คือ Siambit นะ เดือนนึงได้ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท บีปีนึงก็แบบ สิบยี่สิบ ล้านบาทเยอะมาก แล้วนี่คือเงินรายได้นะ ยังไม่รวมถึงเงินหมุน เงินหมุนเขาจริงๆเนี่ยหมุนในระบบมี หกสิบ ล้าน มหาศาลมาก เงินก้อนใหญ่แบบนี้มันก็สามารถแบ่งนู่นแบ่งนี่เพื่อให้สามารถอยู่ต่อไปได้ ทีนี้มาถึงเรื่องของบิต เรื่องของ torrent ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร บิตคืออะไร มันโหลดกันยังไง คือบิตเนี่ยมันเหมือนจุดเริ่มต้นของพวก แบบไม่มีศูนย์กลาง คล้ายๆบล็อกเชนที่ชอบเรียกว่าไม่มีศูนย์กลาง บิตก็ประมาณนั้น แต่ไม่ได้ไม่มีศูนย์กลางเสียทีเดียว มันก็ต้องมีอยู่ดีบล็อกเชนก็ต้องมีศูนย์กลางอยู่ดี มันก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต ต้องมีตัวกลางที่แบบทำให้คุณมาเชื่อมต่อกันได้ มันไม่มีทางที่ไม่มีศูนย์กลางเลย ทุกคนเชื่อมถึงแบบมั่วๆไม่ได้ ยุคนี้ยิ่งยากนะ ไอ พี วี สี่ เนี่ยหมดโลกไปแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันก็ต้องมีตัวกลาง ผมไม่สามารถเชื่อมต่อได้โดยตรงกับคนอื่น จนกระทั่งมีตัวกลาง ซึ่งไอ้ตัวกลางนี้ก็คือ Siambit Siambit ก็จะมีเหมือนเป็น proxy อ่าเป็นแบบช่องทางของเขาทำให้สามารถตรวจจับแต่ละคนฮะเราก็ต้องผ่านช่องทางเขาเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะคอยตรวจสอบว่าแต่ละคนเนี่ยปล่อยอัปโหลดเท่าไหร่ดาวน์โหลดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดู part ต่อไป ทีนี้เรื่องของการดาวน์โหลดและอัปโหลดไฟล์มันจะแบ่งเป็น สอง ฝั่ง สอง ฝั่งนี้ฝั่งแรกก็คือ seeder seeder ก็คือผู้ปล่อยไฟล์ ปล่อยก็คือผมอะเป็นต้นต้นฉบับในการปล่อยไฟล์ หรือผมโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครก็ตามที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไม่ได้ลบไฟล์ทิ้ง คุณก็จะเป็นคนที่ปล่อยไฟล์ต่อให้คนอื่นได้ เขาเรียกว่า seeder ต่อมา leecher leecher ก็คือสายปลิง สายปลิงที่จะคอยคือมันเหมือนเป็นศัพท์ในโลกออนไลน์แหละ อันนี้ก็คือเรียกว่า leecher จริงๆนะ leecher จริงๆใช้ในศัพท์โลกออนไลน์เยอะ อย่างเช่น ก่อนหน้านี้คุณเลสก็มีเรื่องของสายปลิงที่คอยแบบเอาของคนอื่นมานั่งขำคิกๆอะไรประมาณนั้น เนี่ยแหละสายปลิงแบบนั้น leecher ก็จะคอยดูดไฟล์คนอื่น seeder ปล่อย leecher ก็จะดูดไฟล์ แต่คุณจะเป็น leecher ชั่วคราวหรือคุณจะเป็น leecher ตลอดไปก็ได้ leecher ของคุณถ้าตลอดไปก็คือแบบดูดไฟล์มาเสร็จลบทิ้งคือไม่ปล่อยให้คนอื่นต่อ คุณอาจจะเป็น leecher ตลอด หรืออาจจะเป็น leecher แป๊บเดียวแล้วค่อยสับไปเป็น seeder ก็ได้ก็คือคุณโหลดเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยให้คนอื่นต่อ ซึ่งบิตเขาจะชอบคนแบบนี้มาก ระบบบิตนะระบบแชร์ส่วนกลางเพราะคุณจะได้ช่วยส่งต่อไฟล์ให้คนอื่นได้ แต่ถ้าคุณโหลดเสร็จลบเหลือแต่เจ้าของคนเดียวแล้วเจ้าของอนาคตอาจจะแบบโน้ตบุ๊กหายคอมหายไม่ได้ต่อเน็ต มันก็จะลำบากทำให้คนที่ต้องการไฟล์ตัวนี้ก็จะหายอะไรแบบนั้น เพราะเนี่ยแหละมันก็จะแบ่งเป็น seeder กับ leecher leecher โหลดเสร็จก็กลายเป็น seeder ได้ ทีนี้ สอง ชนิดนี้ seeder กับ leecher เนี่ยรวมกันเขาเรียกว่า peer peer เนี่ยรวมกันเป็น peer ก็คือในในไฟล์ตัวเนี้ยมีคน peer กันกี่คน peer กันอาจจะสัก สิบ คน แล้วในนั้นมีแค่ หนึ่ง คนที่เป็น seeder เป็นคนปล่อยไฟล์ ที่เหลืออีก เก้า คนเป็นคนที่คอยโหลดไฟล์ และประเด็นอยู่ตรงนี้นะตรงที่ว่าถ้าทุกคนทุกคนเนี่ยโหลดไฟล์ในเวลาเดียวกัน และทุกคนสามารถปล่อยไฟล์ในเวลาเดียวกันอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมปล่อย ผมเป็นคนอัปโหลดไฟล์แน่นอนผมต้องมีไฟล์ต้นฉบับถูกไหมฮะผมปล่อยไปแล้ว มีคนนึงมาโหลด คนคนนี้เนี่ยโหลดไปได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ๆมีอีกคนมาโหลด คนคนนี้เนี่ยแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์นี้ให้อีกคนได้นะ ก็คือฉันโหลดไป สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ฉันจะอัปโหลด สิบเปอร์เซ็นต์นี้แบ่งให้เธอ คือเขาไม่ได้หายไปไหน ไฟล์เขายังอยู่ แต่เขาก๊อปก๊อปปี้ให้อีกคน ผมก็ช่วยไปด้วยในตัว เห็นไหมมันไม่ได้แปลว่าต้องโหลดเสร็จถึงจะอัปโหลดได้ ภายในตัวเขาแบบโหลดได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็สามารถอัปโหลดได้ แล้วถ้าสมมุติผมออฟไลน์ ผมปิดคอมไปแล้ว คนคนนี้ก็จะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็จะปล่อยให้อีกฝั่งได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนที่มาทีหลังก็จะค้างที่ สิบเปอร์เซ็นต์จนกระทั่งผมออนไลน์ใหม่ ทีนี้ผมออนไลน์ใหม่ทุกคนสามารถดูดได้ ใครดูดเร็วดูดเร็วก็ดี แล้วดูดไปก็ปล่อยไปอีกคนปล่อยไปอีกคนใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาดูดเน็ตผมหมด ดูดอย่างเดียวดูดยังไม่ใช่ ในตัวเขาก็สามารถถ้าใครมีมากกว่านั้นก็ช่วยกันแชร์ ใช่ ทุกคนดึงจากผมอยู่ แต่ก็ดึงจากคนที่มีมากในนั้น จนกระทั่งมีคนคนนึงเต็มคนที่สองอาจจะโหลดจนเต็ม ผมปิดเครื่องได้ละ ผมปิดเครื่องคนที่สองก็ยังคงทำหน้าที่เป็นคนปล่อยต่อ แน่นอนมันต้องมีเน็ต มันเน็ตก็คือตัวกลางนั่นแหละที่ผมบอกว่ามีตัวกลางเสมอแหละเพียงแต่ว่าจะเรียกมันยังไงแต่คือใช่มันก็สามารถปล่อยต่อทุกคนสามารถช่วยปล่อยต่อได้แต่มันต้องมีอินเทอร์เน็ตซึ่งมันก็ดูดีเห็นไหมเป็นเหมือนเหมือนชุมชนนึงอ่ะที่แบบได้ไฟล์แล้วก็แบ่งกันต่อไปเรื่อยๆส่งต่อกันไปเรื่อยๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดีคนใหม่มาโหลดก็จะได้โหลดเร็วขึ้นเพราะทุกคนช่วยกันปล่อยเพราะมันต้องเสียเน็ตนะการที่คนมาดูดผมถ้าทุกคนมาดูดผมคนเดียวเนี่ย ผมผมจะกินเยอะจะดูดเน็ตผมเยอะมากทุกคนมาแบบสิบคนพร้อมกันเนี่ยโหลดพร้อมๆกันหนึ่ง สอง สาม สี่ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะดูดหนักมากดูดเน็ตผมเต็ม speed อะไรประมาณนั้นเพราะเนี่ยแหละถ้าทุกคนช่วยกันจะดีแต่ปัญหามันจะเกิดตรงนี้ตรงที่ว่าถ้าสมมุติแต่ละคนเนี่ยดูดไปแล้วเต็มแล้วแล้วก็ลบไฟล์ทิ้ง มันจะไม่มีคนปล่อยต่ออาจจะเหลือผมคนเดียว ก็ก็โอเคยังได้ยังมีคนโหลดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะช้าลงเพราะว่าถ้าผมปิดคอมกว่าจะเสร็จอีกอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมเปิดมาอีกวันเข้าที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เปิดมาอีกเนี่ยมันกว่าจะเสร็จถ้าช่วยกันมันจะดี ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งผม ลบทิ้งลบไฟล์ทิ้ง ก็จะไม่มีใครปล่อยต่อแล้วเพราะคนอื่นก็ลบกันไปหมดกลายเป็นว่าคนจะมาโหลดใหม่เนี่ยโหลดไม่ได้เพราะไม่มีใครมีไฟล์ต้นฉบับที่เชื่อมให้คุณแล้วคุณก็ใช้ไม่ได้นี่แหละคือปัญหาที่เขาเรียกว่า seeder กับ leecher seeder ก็เหมือนผู้เผยแพร่เมล็ดพันธุ์ ปล่อยไปส่วน leecher ก็เหมือนสายปลิงที่ดูดดูดคือเขาเรียกแค่ว่าปลิงในตัวอย่างของการดูดเฉยๆแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นสายปลิงแบบไม่ดีอะไรแบบนั้นก็คือบางคนก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ใช่คนมีตังอะไรมากเขาก็อาจจะแบบ โหลดโหลดไป แล้วก็ถึงเวลาฮาร์ดดิสก์เขาจะเต็มแล้วเขาก็ต้องลบทิ้งอาจจะปล่อยแป๊บนึงอ่ะปล่อยสักวันสองวันฮาร์ดดิสก์ฉันเต็มอ่ะฮาร์ดดิสก์ฉันมีแค่แบบสองร้อยห้าสิบกิกอ่ะ ฉันจะไปปล่อยให้ใครได้เยอะ ฉันแบบโหลดคลิปมาไม่กี่คลิปก็เต็มแล้ว โหลดมาไม่กี่อย่างก็เต็มแล้วฉันก็ต้องลบสิแล้ว ไม่พออินเทอร์เน็ตเน็ตฉันเนี่ยเป็นเน็ตที่แบบช้ามากถ้าฉันต้องปล่อยให้คนอื่นเนี่ยโอ้โหเน็ตฉันแบบห่วยเลยอ่ะ ฉันก็จะเล่นอะไรไม่ได้นี่ก็คือความเข้าใจแหละบางคนอาจจะเป็นแบบนี้ที่เขาก็ไม่ได้มีพละกำลังมากทีนี้พอผมพูดแบบนี้บางคนก็จะงงว่าอ้าว ในเมื่อคุณมีแต่ปล่อยให้คนอื่นแล้วแล้วคุณจะทำเพื่ออะไรคุณก็ไม่ได้อะไร แบบนี้ทุกคนลบทิ้งไม่ดีกว่าหรอทุกคนก็ไม่ต้องแบ่งให้ใครแล้วก็ลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งแล้วก็ไปหาโหลดของคนอื่นอย่างเดียวได้หรอจริงๆมันก็มีประเด็นนะตรงที่ว่ามันคือผลประโยชน์ ไม่ใช่ว่าคนอัปโหลดจะแบบอัปโหลดฟรีเสมอไปเขาก็มีผลประโยชน์เป็นตัวล่อก็คือเว็บเนี่ยแหละ เว็บเขาก็จะมีผลประโยชน์ให้โดยที่ไม่ได้เป็นผลประโยชน์ตัวเงินหรือผลประโยชน์แบบเข้าตัวอะไรแบบไม่ใช่เป็นผลประโยชน์ที่ว่า เราอัปโหลดเยอะเราจะสามารถดาวน์โหลดได้เยอะนี่แหละเป็นข้อจำกัดที่ว่าทุกคนจะแบบมีหน้าที่จะรู้ตัวเลยว่าเอ้ยสมควรจะอัปโหลดให้คนอื่นนะถ้าจำเป็นก็ควรจะปล่อยบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเอาแต่ดูอย่างเดียว เนี่ยแหละเขาจะมีค่าอัปโหลดกับดาวน์โหลด อ่าอย่างเช่นผมผมเพิ่งเปิดใหม่ผมมีศูนย์ศูนย์ผมก็ต้องดาวน์โหลดได้อาจจะดาวน์โหลดได้แบบเขาให้ฟรี สองสาม วันเนี้ยผมก็ต้องทำคะแนนผมดาวน์โหลดมาตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาห้ากิก ดาวน์โหลดห้าแต่อัปโหลดยังเป็นศูนย์ถ้าผ่านไป สองสาม วันนี้ผ่านไปหมดอายุเนี่ยเขาให้ผมฟรีไม่กี่วันเนี่ย หมดอายุเมื่อไหร่ ผมจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้อีก จนกว่าผมจะอัปโหลดให้คนอื่นหรืออัปโหลดไฟล์ใหม่อะไรทรงๆนั้นแปลว่าผมดาวน์โหลดมาห้ากิกผมก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ ห้ามไปลบไฟล์นี้ แล้วให้คนอื่นเนี่ยช่วยกันมาโหลด เมื่อมีคนโหลดไฟล์มันก็จะดึงเน็ตผมไปด้วย เนี่ยแหละตรงนี้ทำให้ค่าอัปโหลดผมจะขึ้นหนึ่งกิกสองกิกสามกิกสี่กิกห้ากิกจนกระทั่งมันมากกว่าห้ากิก ก็คือควรจะมากกว่าเขาเรียกว่า ratio ภาษาไทยจะชอบเรียกว่า ratio ratio อัตราส่วนอัปโหลดควรจะมากกว่าดาวน์โหลด ยิ่งมากก็ยิ่งดีแบบอย่างเช่นอัปโหลดสิบกิกดาวน์โหลดห้ากิกก็จะเป็น สองต่อหนึ่งแล้วเห็นไหมสองต่อหนึ่งเนี่ยแหละทำให้ผมจะได้คะแนนตรงนี้ทำให้เวลาผมจะดาวน์โหลดไฟล์อื่น ผมทำได้ง่าย ผมไม่ต้องลำบากเพราะในเมื่อผมอัพให้คนอื่นตั้งเยอะแล้วผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ ขอให้ว่าอัปโหลดต้องมากกว่าดาวน์โหลดเสมอ จะดีที่สุดจะปลอดภัยที่สุดกันไว้เกิดวันนึงคุณดาวน์โหลดไม่ได้ลำบากนะ แล้วก่อนคุณจะดาวน์โหลดมันก็ต้องคลิกดาวน์โหลดไฟล์ก่อน เป็นไฟล์ torrent แล้วค่อยเอาเข้าโปรแกรม เพราะเนี่ยแหละ ถ้าคุณอยากจะดาวน์โหลดของคนอื่น คุณก็ควรจะอัปโหลดให้คนอื่น มันก็แฟร์ดี มันควรจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม แต่ถามว่าเอาแล้วคนเมื่อกี้ที่ผมเล่าล่ะ ว่าเขาก็ไม่อัปโหลดให้ใครนี่ เขาดาวน์โหลดอย่างเดียวทำไมเขาทำได้ยังไง ทำได้เพราะ ก็คือเนี่ยแหละ นี่คือรายได้สำคัญมากของเว็บไซต์ Siambit เรียกว่าเป็นรายได้หลักแหละ เพราะเขาไม่ได้มีรายได้จากอย่างอื่น อาจจะมีโฆษณาเล็กน้อยประปรายบ้าง แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่รายได้หลักก็คือมาจากสมัครสมาชิก รายเดือนให้ Siambit เนี่ยแหละ อันนี้ที่รายได้ที่ทางสื่อออกก็คือรายได้ หนึ่งจุดห้า ล้าน ก็คือมีสมาชิกในนั้นหมื่นคน อาจจะหมื่นหน่อยๆหมื่นกว่าคนประมาณนั้น ค่าสมาชิกตรงนี้เป็นหลัก ซึ่งถ้าใครสมัครสมาชิกก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ไม่จำกัด ค่าดาวน์โหลดก็คือไม่ขึ้นอ่ะ เป็นศูนย์ตลอด คุณอาจจะเคยดาวน์โหลดมาห้ากิก อัปโหลดคุณมีสิบกิก แต่หลังจากนี้ถ้าคุณสมัครสมาชิกแล้ว คุณจะดาวน์โหลดได้ไม่จำกัด ค่าดาวน์โหลดก็จะไม่ขึ้น อ่า คุณจะดาวน์โหลดเป็นพันกิก เป็นหมื่นกิกเนี่ย ดาวน์โหลดก็ยังที่เดิมที่ห้ากิก อะไรแบบนี้นะ เนี่ยแหละคือผลประโยชน์สำคัญของเว็บไซต์ ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดได้ไม่จำกัด ใครที่ไม่มีต้นทุนเรื่องฮาร์ดดิสก์เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็สมัครสมาชิกกับ Siambit เดือนนึงอาจจะแบบหลักร้อย สองสามร้อย ก็สมัครเข้าไป ถ้าเทียบกับ สองสามร้อย ต่อเดือนมันก็ดีกว่าคุณต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ คุณต้องไปสมัครเน็ตต่อเดือนเพิ่มอีกตั้งหลายร้อยอะไรแบบนั้นก็ได้ อาจจะมีค่าสมาชิกถูกกว่านี้ก็ได้ เพราะถ้า สองสามร้อย มันอาจจะดูแพงไป อาจจะแบบ หนึ่งร้อย สองร้อย ประมาณนั้นก็จะเป็นรายได้สำคัญของเว็บไซต์เขา ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ Siambit อาจจะดูไม่ได้โดนข้อหาตรงๆ เพราะคุณไม่ได้เป็นคนอัพไฟล์พวกนี้ไงนะไฟล์วิดีโอ ไฟล์หนัง ไฟล์เพลงพวกเนี้ย Siambit ไม่ได้เป็นเจ้าของอัพเนี่ย แต่ผู้ใช้เป็นคนอัพ อัพเพื่อจะได้ค่าดาวน์โหลดกับอัพโหลด ถ้าผมอัพเสร็จแล้วผมได้ค่าอัพโหลดเยอะ ผมก็จะได้ดาวน์โหลดคนไฟล์คนอื่นได้ ดาวน์โหลดไฟล์หนัง ไฟล์วิดีโอ ซีรีส์ หรืออะไรก็ตามพวกนั้น ดาวน์โหลดได้ ก็เป็นผลประโยชน์ของคนในเว็บที่ไม่ได้เป็นผลประโยชน์ตัวเงินอ่ะ มันก็ดูไม่ได้ได้เงินอ่ะ ไม่ได้เรียกทรัพย์อะไรแบบนั้น มันก็จะดูมันเป็นเป็นแค่ในคอมพิวเตอร์เหมือนเป็นการแบ่งปันกัน ทำให้ Siambit เองก็ไม่ได้รายได้จากการโดยตรงอ่ะ ไม่ได้ว่าเอาไฟล์หนังมาปล่อยแล้วก็ได้สมาชิกไม่ใช่ ทำให้มันดูอ้อมๆไปหมดเนี่ยนะ อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ทำให้อยู่มาได้ตลอด เพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าของไฟล์ แต่คือไม่ใช่ว่าไม่เป็นเจ้าของเลย ผมมองว่า ต้องมีแหละต้องมีบางไฟล์ที่เป็นเจ้าของบางอย่างที่เป็นเจ้าของเพื่อจะได้ดึงคนมาเข้าเว็บไซต์ ก็จะได้คนจะได้สนใจเข้าเว็บไซต์เยอะๆจะได้สมัครสมาชิกนู่นนี่นั่นแต่มันก็ไม่ใช่ทุกไฟล์แค่บางไฟล์ก็ได้ แต่โดยหลักก็คือส่วนใหญ่ในเว็บไซต์เขาไม่ได้เป็นเจ้าของทำให้เขาอาจจะไม่ได้โดนข้อหาพวกแบบ ในการละเมิดลิขสิทธิ์เป็นหลักอาจจะแบบเป็นผู้สนับสนุนแทน หรืออาจจะไม่โดนอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องดูข้อหาเพราะถ้าจากที่ผมดูจากเว็บสื่อของ พี พี ที วี เนี่ยหรือของไทยรัฐหลายเว็บสื่อเนี่ยมีการเผยแพร่ก็เหมือนว่าจะโดนเรื่องของลามกอนาจาร แล้วอาจจะเรื่องของเว็บพนันอาจจะรับเว็บพนัน ก็เป็นได้อาจจะเป็นแบบนี้ หรือช่วงหลังอาจจะแบบ รายได้ไม่มากพอหรือเปล่าก็ต้องรับพวกนี้บางคนก็สงสัยว่า ช่วงหลังอาจจะแบบต้องการเงินเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไปรับพวกนี้ทำให้งานเข้า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็อยู่มาได้ปกติไหมเขาอยู่มาได้ถึงสิบเก้าปี อยู่มาได้ขนาดนี้แปลว่าก็ไม่ธรรมดาแปลว่าคุณสามารถหลบเลี่ยงอะไรได้หรือเปล่า ก็คืออย่างแรกนั่นแหละก็คือสมัครสมาชิกต้องเป็นคนในแนะนำเท่านั้นหลบเลี่ยงแรก หลบเลี่ยงสองก็คือไม่ได้อัปโหลดเองเขาไม่ได้เป็นคนอัปโหลดไฟล์เองแต่ผู้ใช้เป็นคนอัพแต่ผู้ใช้ก็ไม่ได้เรียกรับเงินจากใครมันก็เหมือนเป็นแค่ในสังคมอะไรประมาณนั้น ทีนี้ถามว่าแบบนี้ปลิงไหม การกระทำแบบ Siambit กับพวกเว็บไซต์ torrent เนี่ยมันดูเป็นสายปลิงไหม ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะใช่มันมันดูไม่ดีมันเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขามันน่าเกลียดแต่ถ้าเทียบจริงๆแล้ว ไม่หนักเท่าดูหนังออนไลน์ พวกนี้ก็ยังมีไฟล์อื่นมีปะปนอย่างอื่นบ้างไม่ใช่ว่าแบบเจาะจงจะหากินกับหนังเขาไปตั้งลายน้ำมันดูไม่ได้โลภอะโลภจนแบบสุดขีด แต่มันดูอ้อมๆมากกว่าแล้ว Siambit ไม่ใช่ว่าต้องเสียตังค์หรือบังคับว่าต้องดูโฆษณาเท่านั้น ไม่ใช่ ไม่ได้เสียตังค์มีทั้งฟรีและไม่ฟรี ถ้าคุณอยากใช้ฟรีก็ได้แต่คุณต้องอัปโหลดให้คนอื่น แต่ถ้าไม่อยากใช้ฟรีก็เสียตังค์แล้วก็จะได้ดาวน์โหลดไม่จำกัดแต่ถ้าต่างกับพวกเว็บดูหนังออนไลน์พวกนั้นคือโลภ กรอบทุกอย่างมีแบนเนอร์มีลายน้ำมีตรงนี้นั่นก๊อปเข้าไปหมดอันนี้คืออันตรายมากแถมล่อคนไปเล่นพนัน Siambit อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพนันก็ไม่ถูกต้องนะถ้า Siambit ไปรับอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ถูกต้องเพราะจริงๆ Siambit มันมันรวมหลากหลายมากหลายคนก็เล่น Siambit แต่ก็สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์นะแต่แค่อันนี้อาจจะแบบเป็นไฟล์คุณภาพสูงกว่าอะไรแบบนั้นแล้ว Siambit เนี่ยเหมือนจะเป็นต้นฉบับของหนังเลยถ้าตามข้อมูลภายหลังนะอันนี้คือภายหลังจากกรณีที่ตอนแรกผมบอกไปเมื่อกี้ว่า จะเห็นว่าเรื่องของลามกอนาจารเรื่องของพนันออนไลน์ นั่นคือตอนแรกภายหลังอยู่ๆมีข้อมูลตรงนี้ออกมาจากสื่อนะว่าตำรวจน่าจะถามเจ้าของเว็บไซต์เว็บนึงดูหนังออนไลน์หรืออะไรเนี่ยเถื่อนๆเนี่ย ว่าไปเอาไฟล์หนังมาจากไหน เอาให้คนดูมาจากไหน ก็เลยสาวมาถึง Siambit ว่าเอามาจาก Siambit เนี่ยแหละจริงๆมากมายเว็บหนังมากมายก็คือดึงมาจากนี่ผมมองว่านี่น่าจะเป็นต้นทางเลยแปลว่าตัวเขาเองก็ที่อยู่มาได้ส่วนหนึ่งคือป้องกันดีอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีนอกมีในหรือไม่มีใต้โต๊ะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับส่วนนู่นส่วนนี้หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรบางอย่างเพราะตัวเขาเองคือต้นตำรับเรื่องของแบบมีหนังมีพากย์ไทยมาก็จะเป็นชื่อเขาถ้าไปดูเว็บอื่นหนังที่ไปก๊อปของเขาก็มักจะมาจากเว็บนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็แปลว่าที่รอดมาได้ทั้งป้องกันทั้งมีนอกมีในหรือไม่ ก็ไม่ทราบ แล้วล่าสุดองค์กรความร่วมมือเรื่องของลิขสิทธิ์ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ เอ ซี อี Alliance for Creativity and Entertainment เนี่ยประกาศขึ้นหน้าเว็บตัวเองแล้วว่ามีการบุกรวบบุกปิดเว็บไซต์ Siambit .co ประกาศแล้ว ทั้งที่อันนี้คือถ้ารวบจริงๆอ่ะมีการปิดจริงๆตั้งแต่วันที่เก้าวันที่สิบแล้ว แต่ที่เขาประกาศคือสิบเก้าไม่เมื่อไม่ไม่กี่วันก่อนนี้เอง คืออันนี้ก็ไม่รู้เดาไม่ถูกแล้วว่าตกลงเขาโดนจับก่อนเพราะว่าเรื่องของลามกอนาจารเรื่องของอ่าเว็บพนันออนไลน์รับโฆษณาพนันออนไลน์หรือไม่หรือว่าที่โดนจับหลักๆคือก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์หนังนี่แหละก็อันนี้ไม่ทราบนะจริงๆมันมีอีกอย่างที่ผมสงสัยมาตลอดพวกเว็บบิดเว็บเถื่อนเนี่ยทำไมถึงต้องมีคำว่าพระมหากษัตริย์ตลอด มันจะมีแต่ละหมวดหมู่นะหมวดหมู่หนังหมวดหมู่การ์ตูนหมวดหมู่หนังสือนู่นนี่นั่นซีรีส์ แล้วมันก็จะมีหมวดหมู่แรกที่จะเป็นหมวดหมู่บนสุด หมวดหมู่พระมหากษัตริย์ซึ่งถ้ากดเข้าไปดูก็จะเห็นเป็นรูปเรื่องของวิดีโอเกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรตินู่นนี่นั่น ต้องขึ้นอันแรกถามว่าเพื่ออะไรถ้าอิงจากที่ผมวิเคราะห์ก็เหมือนเพื่อความอยู่รอดของเขา คือไม่ได้ตำหนินะผมกำลังวิเคราะห์วิธีการของเขาที่ผมศึกษาอะไรแบบเนี้ยเพราะผมอยากศึกษาพฤติกรรมวิธีความคิดเพราะอะไรทำไมถึงต้องขึ้นก็เพราะ ให้เจ้าหน้าที่เห็นไงนี่ไงฉันขึ้นพระมหากษัตริย์เนี่ยฉันเคารพเทิดทูนท่านปล่อยฉันไปเถอะอย่ามายุ่งกับฉันเออเราพวกเดียวกันอะไรทรงๆนั้นเพื่อให้สามารถอยู่รอดนั่นคือส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอน สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องพระมหากษัตริย์ไม่ใช่ผู้สนับสนุนอยู่แล้ว ท่านก็อยู่ของท่านอยู่แล้วแต่เอามาขึ้นแบบนี้ก็เพื่ออะไรก็เพื่อความอยู่รอดซึ่งอันนี้มันก็เลยสะท้อนไปถึงการเมืองว่าการเมืองที่ชอบเอาสถาบันกษัตริย์มาอ้างเพราะคุณกำลังหาผลประโยชน์ตัวเองไงใช่หรือไม่ พอคุณทำอะไรพลาดคุณก็จะอ้างสถาบันเพื่อให้คนอื่นมองว่าโอ้คุณเคารพสถาบันเรื่องที่คุณทำผิดอ่ะปล่อยผ่านไปเถอะทั้งที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่พยายามดึงมาเกี่ยวเพื่อให้ตัวเองดูดี มาเสริมให้ตัวเองให้เผื่อมีคนปกป้องตัวเอง เวลาไปทำอะไรผิดไปโกงเงินใครให้ถือรูปท่านไว้คุณจะได้รอดคิดอะไรแบบนี้นี่คือความคิดเก่าๆซึ่ง อันตรายมากจะทำให้ระบบเสื่อมเสียได้เช่นเดียวกันเห็นไหมถ้าไปดูเว็บบิดแต่ละเว็บ ที่ผมดูอย่างน้อยสองเว็บก็จะมีขึ้นอย่างเงี้ยพระมหากษัตริย์จะขึ้นบนสุดเพื่ออะไร ก็เพื่อให้มองว่าเออคุณก็รักพระมหากษัตริย์เหมือนกันเออปล่อยฉันไปเถอะเหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายเพื่ออะไรก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองไม่ได้ทำเพื่อใครถูกหรือไม่ทีนี้เรื่องของทีมงานของสยามบิตจะเห็นว่ามีสี่คนตามข่าวมีสี่คนคนแรกคือ Big Boss อันนี้เห็นว่าเป็นนักแข่งรถอายุสามสิบแปดปีแล้วก็สอง สาม สี่มีทั้งหน่วย ไอ ที หน่วยแบบตอบแชทนู่นนี่นั่น ในนั้นรวมแล้วสี่คนเจ้าของเป็นนักแข่งนะไม่ใช่อดีตนักแข่งรถเหมือนว่าเป็นนักแข่งรถเลย เนี่ยแหละโดนรวบที่บ้านเดี่ยวก็คือเขาก็รายได้ดีมากรวยมากแต่ในมุมนึงก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าก็ไม่ได้ดูเป็นสายปิงสายโลภอะไรแบบนั้นเพราะถ้าโลภจริงๆสายปิงจริงๆนั่นคือดูหนังออนไลน์นั้นโหดมากแต่นี่คือเขาหลากหลายเขามีหลายอย่างแล้วก็ผู้คนช่วยกันอัพส่งต่อใช้ฟรีได้ไม่จำเป็นต้องใช้เสียตังค์ไม่จำเป็นต้องบังคับดูโฆษณาไม่จำเป็นต้องใส่ลายน้ำอะไรขนาดนั้นแบบนี้สุดท้ายเรื่องของบิตเรื่องของ torrent ที่ผมพูดไปเนี่ยบางทีอาจจะสร้างภาพลักษณ์ลบๆให้กับคนมากมายคนที่ไม่รู้จักก็จะมองเฮ้ยมันคือเรื่องของเถื่อนจริงๆมันไม่ได้เกิดมาเป็นของเถื่อนแต่คือคนใช้ในทางที่เถื่อนแค่นั้นใช้ไปอัพโหลดนู่นอัพโหลดนี่แต่จริงๆมันก็คือเหมือนเป็นตัวกลางที่ไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์กลางฝากไฟล์กินพื้นที่แต่ทุกคนเป็นคนแชร์ไฟล์ร่วมกัน เวลาคอมเครื่องนึงโดนยึดโดนปิดก็ยังมีอีกอะไรประมาณนั้น แต่คือแน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็ต้องมี proxy ตัวกลางแหละ สุดท้ายก็อยู่ที่เราว่าจะใช้ไปในทางที่ถูกหรือผิด มันใช้ได้หมด อ๋อ แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเคลมว่านี่คือผลงานของรัฐบาลเศรษฐานู่นนี่นั่นไปบุกจับนู่นไม่ใช่ นี่เป็นผลงานตั้งแต่ยุครัฐบาลประยุทธ์ คุณประยุทธ์ยุคเขาเลย ไม่ใช่ยุคก่อนนะ ยุคเขาเนี่ยแหละ มีการปราบพวกหนังเถื่อนลิขสิทธิ์อย่างจริงจัง ช่วงแรกอาจจะมองว่าเออคุณประยุทธ์อาจจะเป็นสายจีน จริงๆไม่ใช่ดูไปดูมาเหมือนเขา จะเห็นค่าไทยมากกว่าไปเห็นแก่สายจีนอะไรแบบนั้นไม่ใช่ ก็โชคดีไปทำให้สายจีนหลายคนถึงไม่ชอบคุณประยุทธ์ ทีนี้เดี๋ยวก็จะมีพวกเนี่ยแหละนางแบกนายแบกอะไรแบบเนี้ยจะมาเคลมว่าอ๋อนี่คือผลงานเศรษฐาครับเศรษฐามาเห็นไหมมีการบุกจับไม่ใช่ ไม่ใช่ผลงานเศรษฐามันคือผลงานตำรวจ ผมก็ไม่ได้บอกว่าคือผลงานคุณประยุทธ์ แต่คือผลงานตำรวจ เขามีความจริงจังกระตือรือร้นและอาจจะแบบเครื่องมือพร้อม อาจจะมีการร่วมมือกับต่างประเทศ หรืออเมริกามีการกดดันผ่านยุคของพลเอกประยุทธ์แล้วก็เพื่อส่งต่อให้ตำรวจทำงานหนักขึ้นแล้วช่วงนี้ก็จะเห็นไหม เวลาไปบุกรวบบุกจับแต่ละที่จะมีสัญลักษณ์ ซี ไอ บี Central Investigation Bureau เหมือนเขาเรียกว่าตำรวจสอบสวนกลาง ทำงานหนักช่วงนี้จะเห็นนะไปบุกรวบพ่อค้ายาไปบุกรวบหนังเถื่อนเว็บไซต์เถื่อนเนี่ยพนันออนไลน์ก็ส่วนใหญ่จะเป็น ซี ไอ บี ก็เลยไม่รู้ว่าเอออาจจะโดนมอบหมายงานโดยเฉพาะหรือเปล่าให้ทำงานกันอย่างหนักซึ่งมาจากส่วนกลาง ถ้ามาจากส่วนกลางมันก็อาจจะดีกว่าเพราะไม่ได้มีความคุ้นเคยกับเจ้าถิ่นไง บางทีตำรวจที่อยู่ในท้องที่อาจจะมีความคุ้นเคยถ้าตำรวจดีก็จะไม่สนทำตามหน้าที่แต่ถ้าตำรวจที่อาจจะแบบต้องการผลประโยชน์ก็อาจจะมีการดีลกับเจ้าถิ่นไว้ว่าเออฉันตรงเนี้ยฉันคุมนู่นนี่นั่นทำให้ผูกขาดตำรวจกับเจ้าถิ่นเนี่ยผูกขาดกันเรื่องอันตรายมากก็มีสอบสวนกลางมีหน่วยงานกลางเข้ามาหน่วยงานกลางไม่ได้รู้จักกับพวกนี้สามารถเล่นได้และมีอำนาจที่สามารถจัดการได้ ก็ดีไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละแค่อยากจะบอกว่าไม่ใช่ผลงานของคุณเศรษฐาอย่าเคลมเลยโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ